สำหรับคำว่าตัวบ่งปริมาณนะคะคืออะไรนะคะ ทบทวนอีกครั้งค่ะ ถ้าเรามีประโยคเปิดนะคะ ประโยคเปิดเนี้ยจะเหมือนกับว่าเป็นลูกครึ่งเนาะจะไม่ได้เรียกว่าเป็นประพจน์ เพราะว่าไม่สามารถที่จะบอกค่าความจริงได้ว่าจริงหรือเท็จนะคะ คือจะมีตัวแปรอยู่นั่นเองนะคะ เป็นประโยคที่มีตัวแปรอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราอยากจะทำให้ประโยคเปิดกลายเป็นประพจน์ อยากจะทำให้ประโยคเปิดกลายเป็นประพจน์ เพื่อที่จะสามารถบอกค่าความจริงได้นะคะ เราจะต้องเติม 2 เติมค่ะ 1 เติมคำอธิบายที่เราเรียกว่าตัวบ่งปริมาณเข้าไปนะคะ 2 ถ้าเราเติมตัวบ่งปริมาณแล้ว เราจะต้องบอกขอบเขตเขาเข้าไปที่เราเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์ด้วยนะคะ เอกภพสัมพัทธ์เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ก็คือคำว่า universe ในเรื่องของเซตนั่นเองค่ะ ถ้าเรามีองค์ประกอบ 3 อย่างนี้นะคะ เราจะเรียกว่าประพจน์ทันทีนะคะ คราวนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของตัวบ่งปริมาณกันนะคะ ตัวบ่งปริมาณจะมีอยู่ 2 ลักษณะนะคะ 2 แบบ แบบที่ 1 นะคะ ภาษาไทยคือสำหรับทุกตัวค่ะ สำหรับทุกตัวนะคะ อีกอันนึงนะคะสำหรับบางตัวค่ะ คราวนี้สำหรับทุกตัวนะคะ เราอาจจะใช้สัญลักษณ์เป็นแบบนี้เป็น A กับตะแคงหัวนะคะ แล้วก็ตามด้วย x หมายความว่า ถ้าเราพูดถึง x ทุกๆตัวนะคะ เราก็จะใช้ตัว A หงายแบบลักษณะแบบนี้นะคะ อ่านว่า for all x นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นลักษณะ e กลับด้านลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะอ่านว่า for some x นะคะ for some x ภาษาไทย x บางตัวนะคะ พอเราได้ตัวบ่งปริมาณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมลงไปในประโยคเปิด แล้วเราก็จะเพิ่มเอกภพสัมพัทธ์ลงไป ทั้งหมดนี้ประโยคที่เราเขียนใหม่มันจะเรียกว่าประพจน์ทันทีนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาลองฝึกเขียนประพจน์กันดูนะคะ เดิมทีแล้วนะคะ ข้อนี้นะคะเราจะมี px ก็คือประโยคเปิดก็คือประโยคที่มีตัวแปรลักษณะแบบนี้ ตัวนี้คือเป็นประโยคเปิดนะคะ แล้วเราจะต้องมีองค์ประกอบอะไรเพื่อที่จะให้มันเป็นประพจน์นะคะ ก็จะต้องมีตัวบ่งปริมาณ สังเกตคำว่าบางตัวหรือทุกตัว ในข้อนี้ใช้คำว่าทุกตัวนะคะ ฉะนั้นตรงนี้สามารถเขียนได้ว่า for all x นะคะ เราจะเขียนตัวบ่งปริมาณก่อนเสมอเสร็จแล้วตามด้วยวงเล็บปีกแข็งข้างหลังนะคะ ในช่องวงเล็บปีกแข็งตรงนี้นะคะ เราจะใส่ประโยคเปิดลงไป นั่นก็คือ x กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ค่ะ และการที่มันจะเป็นประพจน์ได้จะต้องมีเอกภพสัมพัทธ์ต้องกำหนด universe เราก็เขียนต่อท้ายลงไปเลยค่ะ เมื่อ universe เท่ากับ r นะคะ ก็คือ universe เป็นจำนวนจริงนั่นเอง อันนี้คือทั้งหมดนี้เป็นประพจน์แล้วนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราจะไปหากันว่าเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับเรื่องนี้เป้าหมายสุดท้ายคือหาค่าความจริงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาลองฝึกเขียนสำหรับข้อ 2 ดู ข้อ 2 ใช้คำแปลกๆค่ะ มีจำนวนจริง x ไม่เห็นคำว่าทุกตัว แล้วก็ไม่เห็นคำว่าบางตัวด้วยนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้คือโปรดจำค่ะ ถ้าเจอคำว่ามี มันมาจากคำว่ามีบางตัวที่เป็น x นะคะ เพราะฉะนั้นเจอคำว่ามี มันจึงมีความหมายว่าเป็น for some นั่นเองค่ะ เราก็เขียน for some นะคะ ประโยคเปิดอยู่ตรงไหน ประโยคที่มีตัวแปรค่ะ เขาบอกว่า x ลบ1เท่ากับ0เราก็ลอกลงมาเลย อย่าลืมใส่เครื่องหมายปีกกาแข็งแบบนี้นะคะ และองค์ประกอบสุดท้ายค่ะ ต้องเติมเมื่ออะไรด้วยคะ universe ก็คือ 1 0 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะคะ ก็แค่ลอกลงมาเท่านั้นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ เอ๊ะ แล้วกรณีที่มันเขียนออกมาเป็นข้อความลักษณะแบบนี้ล่ะ เราจะทำยังไงนะคะ เราก็จะต้องมานั่งดูประโยคที่เขาต้องการ เขาบอกว่าจำนวนตรรกยะแต่ละจำนวน หมายถึงตอนนี้กำลังพูดถึงจำนวนตรรกยะแต่ละตัวนะ คูณกับ 1 แล้วเท่ากับจำนวนนั้น เขียนออกมาเป็นประโยคหน่อยสิจำนวนตรรกยะแต่ละจำนวน เราไม่รู้เลยว่าจำนวนตรรกยะคือหมายถึงตัวไหน ดังนั้นตรงนี้เราจึงต้องมีการกำหนดตัวแปรแทนจำนวนตรรกยะนั่นเองให้เป็น x นะคะ แต่เขาพูดว่าแต่ละจำนวนคูณกับใครเอ่ย คูณกับ 1 แล้วเท่ากับจำนวนนั้น หมายถึงจำนวนตรรกยะแต่ละตัวก็หมายถึงว่าแต่ละตัวก็คือทุกตัวนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจึงใช้คำว่า for all x ค่ะ แต่ละตัว คราวนี้ประโยคที่เราค่ะต้องการคือ x แต่ละตัวทำไมคะ คูณกับ 1 ก็คือ x คูณกับ 1 แล้วเท่ากับจำนวนนั้น จำนวนนั้นก็คือ x นั่นเอง เราจึงได้ประโยคเปิดนะคะ เป็น x คูณกับ 1 แล้วเท่ากับ x แต่ยังไม่จบค่ะ การจะเขียนให้สมบูรณ์นะคะ ต้องกำหนด universe หรือเอกภพสัมพัทธ์ด้วย เราก็ต้องบอกว่าเอกภพสัมพัทธ์คืออะไรนั่นเองคะ คือจำนวนที่เขาพูดถึงคือจำนวนตรรกยะ ดังนั้น Q ของเราจึงใช้ตัว Q โทษทีค่ะ จำนวนตรรกยะจึงใช้ตัว Q นะคะ ใครยังจำไม่ค่อยได้กลับไปดูในเรื่องจำนวนจริงนะคะ Q หมายถึงจำนวนตรรกยะนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ดูข้อ 4 นะคะ ใช้คำนี้อีกแล้ว คำที่คุ้นเคยค่ะ คำว่ามี เอ๊ะ เราเคยใช้คำนี้มาแล้วนะค่ะ ว่ามีคืออะไรคะ for all หรือ for some For some นะคะ ถูกต้องค่ะคำว่ามีขอให้มีอย่างน้อยหนึ่งไง ไม่จำเป็นต้องทุกตัวก็ได้เลยใช้ for some นะคะ for some x แล้วข้างในค่ะ ประโยคที่เขาพูดถึงคืออะไร อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ x กำลัง2เท่ากับ 2 นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เติม universe ด้วยนะคะ universe คืออะไร น้องลองอ่านดูจากในข้อความนี้ มีจำนวนจริง x universe คือ x หมายถึงอะไรคะ หมายถึงจำนวนจริง ข้อเมื่อกี้ค่ะ x หมายถึงจำนวนตรรกยะ เอามาใส่ตรงนี้ ข้อนี้ x หมายถึงจำนวนจริง ก็เอามาอธิบายตรงนี้ค่ะ ดังนั้น x ของเราก็คือจำนวนจริง r นั่นเอง ทันไหมคะ เดี๋ยวเว้นข้อ 5 เอาไว้ลองไปทำเองนะคะ คล้ายๆกันกับข้อ 4 เลย ต่อไปค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่ 2 กัน ex 2 นะคะ ตอนนี้มีสัญลักษณ์ค่ะให้แปลงกลับเป็นข้อความ แต่เขากำหนด universe มาให้แล้วค่ะ ทุกข้อเป็นจำนวนจริงหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องอาจจะลองดูตัวอย่างที่เราเคยพูดถึงกันไปแล้วนะคะ ใน ex 1 เพื่อที่จะมาทำ ex 2 เนาะ ข้อสังเกตค่ะ เขาใช้คำว่าอะไรคะ for all x นะคะ for all x เราอาจจะใช้คำพูดว่าอะไร x ในที่นี้เป็นจำนวนจริงถูกไหมคะ เราก็ขึ้นต้นแบบนี้ได้เลยสำหรับอะไรคะสำหรับ x ทุกตัวถูกไหมคะ for all x คือสำหรับ x ทุกตัว ที่เป็นลักษณะแบบไหนเอ่ย ลองมาดูค่ะ ประโยคที่เขาพูดถึงคือมีแบบนี้ใช้ตัวเชื่อมว่าถ้าแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าถ้าค่ะสำหรับ x ทุกตัวถ้าอะไรคะ x เป็นตัว z คืออะไรเอ่ย z คือจำนวนเต็มนะคะคนอันนี้ถ้าใครจำไม่ได้ก็ต้องกลับไปดูบทที่ 1 นะคะ ตัว z หมายถึงจำนวนเต็ม มีคำว่าถ้าเสร็จต้องตามด้วยคำว่าแล้วค่ะ แล้วอะไรคะ x เป็นสมาชิกของ r ก็หมายถึง x เป็นจำนวนอะไรด้วยคะจำนวนจริงด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะ ต้องเขียนตามนะคะ universe ของเราที่กำหนดค่ะ เมื่ออะไรคะ เมื่อ universe เท่ากับ r นะคะ โอเค ประมาณนี้อ่ะต่อไปค่ะ ลองไปดู ex 2นะคะ ex 2ใช้คำว่าอะไรเอ่ย for some x อาจจะเขียนว่าสำหรับ x บางตัวก็ได้ หรือนะคะแอบมาดูค่ะ ใช้คำว่ามีก็ได้ง่ายดี แล้วก็เป็นการบอกไปในตัวเลยว่า universe คือ r ก็เขียนไปเลยว่ามีจำนวนจริง x นะคะ ก็เขียนไปเลยว่ามีจำนวนจริง x คำนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 2 ส่วน ก็คือเป็นการบอกว่า for some x แล้วก็บอกว่า universe คือ r ด้วยนะคะคำนี้นะคะมีจำนวนจริง x ที่เป็นยังไง เราก็ใส่ประโยคเปิดลงไปค่ะ มีจำนวนจริง x ซึ่งนะคะ x บวก 0 เท่ากับ 2x นะอันนี้เขียนแบบนี้ก็จะสั้นดีนะคะ ฝากไปเขียนข้อที่ 3 และข้อที่ 4 เองนะคะ